โอเค สวัสดีครับ วันนี้ตะลุยโจทย์ NL2 นะครับในที่ 83 นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดน้องโนนไหนเนี่ยที่เวลาน้อยนะครับ หรือรีบเนี่ย สามารถที่จะกรอไปได้ช่วงนาทีสุดท้ายนะครับ เพื่อฟังเฉลยนะ แล้วก็สรุปประเด็นสำคัญได้เลยนะ ที่จะสรุปไว้ให้นะครับ แต่ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยมีเวลานะ พี่อยากให้ลอง pause วิดีโอนะครับ แล้วก็ลองคิดเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ ถ้าเกิดน้องคนไหนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันได้เลยนะครับ เคสผู้ป่วย18 ปีนะผู้ชายเนี่ยมาด้วยเรื่องของอุบัติเหตุนะมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็มี comminuted fracture ที่บริเวณ tibia นะครับ ต่อมา 3 ชั่วโมงเนี่ย มี severe pain pain out of proportion นะครับ แล้วก็ไม่ดีขึ้นหลังจากได้มอร์ฟีนนะครับ ตัวร่างกายเนี่ยมี pain on passive stretching ด้วยนะครับ ถามว่า appropriate management นะครับคนนี้ ก็นะชัดเจนใช่ไหมเรื่องของ compartment syndrome นะจริงๆเนี่ยถ้าจะให้ดีนะควรจะให้เรื่องของเพามาด้วยเนาะเพราะว่า นะมันก็ต้องดูแยกกันระหว่าง acute limb ischemia กับตัวของ compartment syndrome จริงๆอาการมันคล้ายเคียงกันนะ มีอาการของ 6P เหมือนกันได้นะครับ แต่ว่า ในช่วงแรกของ compartment syndrome เนี่ยที่มาด้วย early เนี่ยคนไข้มักจะยังมีคำเพาได้นะครับ คนนี้จริงๆ โจทย์คงอาจจะต้องให้เพามาแหละนะครับ แต่ว่า อาจจะจดมาได้ไม่ครบนะครับ ก็ไม่เป็นไร นะ แต่เราจากการอ่าน จากประวัติเนี่ย comminuted fracture tibia ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น common site ที่เกิดเรื่องของ compartment syndrome ด้วย แล้วก็ pain on proportion นะครับ pain on passive stretching ก็ชงแหละนะครับว่าเป็น compartment syndrome นะครับ ถามว่า management อะไรที่ควรก็คือเป็นเรื่องของ compartment pressure นะครับ measurement นั่นเองนะข้อดี เดี๋ยวเราไปฟังความรู้แบบเต็มๆนะ compartment syndrome เนี่ยก็ ออกบ่อยเหมือนกันเลยนะ ออกบ่อยมากนะครับนะ most common เนี่ยเป็น tibia นะ เป็นกระดูกที่ common ที่สุดละนะครับ tibia fracture นะ อาการ คล้ายๆ เหมือน acute limb เลยครับ 6P นะ แต่ first sign แรกที่สำคัญก็คืออาการ pain นะ pain ที่จะลักษณะที่จะช่วยได้คือเรื่องของ pain out of proportion นะครับ นะ แล้วก็ pain ที่ มี pain ที่เป็น passive stretching นะครับ ก็คือ dorsiflex อะ dorsiflex ให้คนไข้แล้วคนไข้จะ pain มากนะครับเนี่ย อันเนี้ยที่จะช่วยได้ แล้วก็ pulse เนี่ยในช่วงแรกเนี่ยคนไข้ที่มา present ด้วย early เนี่ยมักจะยังคลำ pulse ได้นะครับ นะบางทีโจทย์อาจจะให้มาแบบประมาณว่าเออเหมือนอาการแบบเหมือนซิก อาการแบบ pain นะครับ แต่ว่าคลำ pulse ได้อะไรเงี้ยนะครับนะก็จะช่วยได้เลยว่า น่าจะเป็นตัวของ compartment นะครับผม นะ แต่ถ้าในช่วง late โอเคในช่วง late มันก็คลำเพาไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละนะ การวินิจฉัยเนี่ยใช้เป็น clinical diagnosis นะ แต่ว่าถ้าจะรอให้การมันชัดเจนนะครับ โอ้โห มันก็ไม่ไหวนะครับ ช้าเกินนะ มันจะไม่ทันการแล้ว รอให้คนไข้มี paralysis อะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไม่ทันการแล้วนะครับ ดังนั้นในกรณีที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ย เราจะช่วย confirm diagnosis ในการวัด compartment pressure นะครับ โดยที่ถ้า compartment pressure เนี่ยมากกว่า 30 ก็ถือว่า positive นะครับนะการ management ถ้าเกิดคนไข้เนี่ย คืออย่างแรกที่เราสงสัยนะ ถ้าคนไข้ on casting on slab อะไรพวกนี้เราก็คลาย EB นะ splint เฝือกก่อนนะครับ แล้วก็ observe ดูสักหน่อย ถ้ามันดีขึ้นก็แล้วไป ถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องนะครับไปทำ fasciotomy นะครับนะประมาณนี้เองนะ เนื้อหาเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับ แต่ว่าโจทย์เนี่ยก็หลายข้อเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูต่อไปนะ 18 ปีนะผู้ชายมาด้วย อ๋อ อันนี้ข้อเดิมนะ ข้อเดิมก็ตอบ compartment pressure ต่อไปนะ 40 ปี โดนรถชนมา 4 ชั่วโมง อ่ะตรวจร่างกายเนี่ยให้เพามาเลย dorsalis pedis ที่2บวก ก็โอเค ไม่น่าใช่ vascular injury แล้วใช่ไหม ไม่มี deformity ไม่มี open wound นะครับ มีน้ำ แต่ว่ามีชานะที่ first dorsal web space first dorsal web space นะครับ แล้วก็มี contusion ตามขาเลย เอานั่น along the leg เลย severe pain when ankle dorsiflex อันนี้ก็คือเป็น pain on passive stretching นั่นเองนะ ก็ถามสาเหตุของการชา ก็คืออาการชาเนี่ยถามจากว่าเป็นจาก nerve ได้ไหมก็ได้ครับ แต่ว่ามันให้keyword คำว่า severe pain when ankle dorsiflex เนี่ย ซึ่งถ้าเป็นแค่ตัว nerve injury เนี่ยจะไม่มีอาการตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอาการที่ค่อนข้างชงมาทางด้านของ compartment syndrome นะ arterial ก็ไม่น่าใช่เพราะ dorsalis pedis artery 2บวกนะครับในตอบข้อ E นะ compartment syndrome ต่อมานะครับข้อ 40ข้อผู้ป่วยชาย 44 ปีนะ รถชนมาเหมือนกันเลยเนี่ย มีปวดขา มีบวมนะครับ แล้วก็ขาเนี่ยบวมแล้วก็ tense มากนะครับ มี pain on passive motion นะแล้วก็เพาเนี่ยบริเวณเท้าเนี่ยก็สามารถที่จะคลำได้ด้วยเห็นไหม ก็ให้มาว่าคลำได้ มันในช่วง early ไหมคลำได้อยู่แล้วนะครับ เอ็กซเรย์เจอ non displaced tibial fracture นะ ที่บริเวณ mid shaft เลยนะ แล้วก็มี soft tissue swelling ก็ถามว่า management อะไรนะ อันนี้เราก็สงสัยเรื่อง compartment ใช่ไหม เรายังไม่สงสัยเราไม่สงสัย อันยังไม่สงสัย arterial injury เพราะอะไร เพราะว่าคลำเพาได้ <coughs> Doppler ultrasound เนี่ยเป็น best initial นะ ในการที่จะดูว่ามี arterial injury หรือเปล่า แต่ว่าถ้าคลำเพาได้ไม่จำเป็นนะ โอเคไหม ถ้าคลำเพาไม่ได้แล้วค่อย Doppler เนี่ย อันนี้สมเหตุสมผลนะครับ ดังนั้นข้อ A ไม่น่าใช่นะ ดังนั้นข้อนี้สงสัย compartment ก็ confirm โดยการ monitor นี่ monitor นะ compartment pressure นั่นเองนะครับ ข้อ B ข้อ C ถ้าเราสงสัย compartment อะไรอยู่เราจะไม่ยังไม่ใส่ cast นะครับนะไอ้พวก skeleton traction นี่ก็มันยังเอาเรื่องของไอ้ compartment มันเป็นเรื่อง emergency นะเราเรื่องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถามว่า emergency fasciotomy เลยไหมก็ มันยังไม่ชัดเจน อันนี้ clinical มันยังไม่ถึงกับชัดเจนนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้อง confirm ก่อนนะ confirm ด้วยของ monitor compartment pressure ก่อนนะครับผม แต่ถ้าโอเคอาการมันชัดแหละนะ อาการมันชัดแบบว่ามีแบบโห 6P จ๋าเลยก็ไม่ต้องไป monitor compartment อะไรนะครับ สรุปเรื่อง compartment syndrome นะครับ ก็คืออาการเนี่ย present แบบ 6P เลยนะ เพียงแต่อาการแรกนะครับที่จะมาก็คือ pain นะ เป็น first sign pain ที่ว่าเนี่ยที่จะลักษณะที่จะช่วยได้คือ pain out of proportion pain on passive stretching นะครับ ส่วนอาการ 6P ที่บอกไปเนี่ยมักจะไม่ได้ครบหรอก เพราะว่าในช่วงแรกที่คนไข้มาเนี่ย มันในช่วง early เนี่ยมักยังมี pulse อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ารอให้ครบ 6P เนี่ยโอ้มักจะไม่ทันการแล้วนะครับนะ ถามว่า investigation อะไรเพื่อ confirm diagnosis ในกรณีที่ยังคลุมเครือยังไม่ชัดเจนเนี่ยก็ตอบเป็น compartment pressure นะครับ measurement นะครับ treatment เนี่ยถ้าใส่ cast อยู่ splint cast ใส่ slab อยู่ก็คลาย EB นะครับ observe ดูดีขึ้นก็แล้วไป ถ้าไม่ดีขึ้นต้องไป fasciotomy ต่อนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่อง compartment syndrome นะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ในใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็อยากให้ถามกันที่เป็นคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพื่อน้องๆ คนอื่นเนี่ยจะได้เห็นด้วยนะครับ ถ้า inbox มาถามส่วนตัวเนี่ยพี่ก็ตอบเหมือนกันแต่ว่าอยากให้มันเป็นประโยชน์กับน้องๆ คนอื่นด้วยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน Day 84 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ